ว่าจังไดเกาะ
เพิ่นให้เพิ่นขอ500,000ได้บ่
ขอ500,000เขาสิมาเอาไอ้มื้ออื่น400,000ติ
แม่นครับ เขาสิมาเอามื้อ400,000เพิ่นว่าขอ500,000ได้บ่
รถอิหยัง
ล็อกกี้ครับ
ล็อกกี้
แม่น
ล็อกกี้123บ่หรือล็อกกี้ตัวใด
123นี่ล่ะครับหกเกียร์
โอ้ เจ็ดเกียร์ถอยแม่นบ่
แม่นครับเจ็ดเกียร์ถอย
แปดเกียร์ว่าง
แม่น
เป็นสโลว์10 สปีดบ่ครับ
แม่นครับแม่นแม่น
โอ้สปีดถอยหลังเจ็ดบ่
แม่น
เดินหน้าสาม
แม่น
แล้วโตเกียร์542เด้
อายุคือกันล่ะครับเพิ่นว่า
โอ้เกียร์542ก็มีแม่นบ่
แม่น
โอ้ล็อกกี้123ติ
แม่นรถขับได้อีหยังอะไรป้ายรถป้ายเหลืองนี่นี่รถอันนี้
โอ้ป้ายเหลืองรถวัดบ่
บ่ป้ายท่อสามนี่แหละครับขับรถ
โอ้ป้ายท่อสาม
แม่น
ป้ายเหลืองติ
แม่นป้ายเหลืองนี่
โอ้ซื้อคนเป็นหรือซื้อคนตายนี่
คนเป็นนะครับ
โอ้คนเป็นมันบ่ได้หลายปานนั้นเด้ต้องเอาซื้อคนตายเด้
เออคนตายคนตายว่าผิดคนตาย
โอ้เป็นซื้อคนตายแม่นบ่
แม่น
โอ้มันตั้ง500,000ติ
แม่นไหวบ่
โอ้ราคาก็พอฟังอยู่มันมีลูกบ่
ลูกบ่มี
เอามัน500,000ต้องมีลูกเด้
บ่แม่นรถพ่วงนี่
รถหยัง
เอ้าเขารถแก่นี่เราแก้อ้อยแก้มันนี่แหละ
โอ้แก่อ้อยแก่มัน
แม่นครับ
มันแก่นั่นไอ้นั่นได้บ่สั่น
แก่หยัง
แก่เหล็กแก่หยังนี่แม่ว่าสิซื้อมาแก่เหล็กไหม
ได้ได้ได้ครับได้ครับคือกะบ้านเป็นเหล็กเด้
ว่ามันยกดำได้บ่
บ่ครับบ่บ่บ่
เอ้ามันมีเกียร์542อยู่มันก็สิยกดำบ่ได้วะ
อันนี้มันเป็นไม้ไหมมันเป็นโครงไม้ไหม
โอ้เป็นโครงไม้แต่กระบะเหล็ก
แม่น
โอ้พวงมาลัยมีจักอัน
อันเดียวตัวสิมีเสียงสองอัน
เอามันบางเทื่อมันมีคันสองอันเด้คันหน้านั่นมันก็มีพวงมาลัยสองอันตัวซ้ายขวาไหม
โอ้ก็เอาหมุนข้างเดียวก็พอแล้ว
บ่มันสิมีคันหน้าอยู่สองอันเด้
เออ
โอ้
สิเอาบ่นี่สิได้โทรบอกเพิ่นให้
โว้500,000มันก็แพงอยู่ต่อมันจัก70,000ได้บ่
470,000ติ
บ่ต่อมันจัก70,000นี่แหม
70,000บ่ได้รถสภาพดีๆอยู่แอร์ก็เย็นอิหยังก็เย็นแหม
โอ้แอร์เย็นนำบ่
เออ
มันเป็นแอร์ดิจิตอลหรือแอร์อนาล็อก
แอร์อนาล็อก
อ๋อ เด้อ โอ้มันอยู่ไสอยู่ไสอยู่หนองเสือแม่นบ่
แม่น
โอ้ เพิ่นเลยมันมีแบตเตอรี่บ่เนี่ย
มี
มันแบตจักลูก
สอง
ฮะ
สอง
เอามันบ่มีแบตสามลูกบ่เครื่องเสียงมันมีเครื่องเสียงมันต้องมีแบตสามลูกเด้
เอามีสอง
บ่
เออ
โอ้ปกติมันต้องมีหนึ่งสามเด้ มันมีเครื่องเสียงว่าซั่น500,000
มี
มีแม่นบ่
แม่น
เครื่องเสียงมันใช้ไฟเท่าใด คือสิบ่มีแบตสามลูก
อัน เท่าไหร่วะจำบ่ได้วะ
บ่มัน10ล้อแม่นบ่นี่
แม่น10 ล้อ
เจ้านับเบิ่งไปว่ามันมี10ล้อ
อันนับเบิ่งอยู่10 ล้อแล้วล่ะ
ยางมันงามอยู่บ่
ยางงามอยู่
โอ้ยางมันเป็นเรเดียลหรือยางไอ้อันลายดอก
ยางเรียนยางเรียน
โอ้ขอบเท่าใด
บ่ได้เบิ่งเด้
เอาบ่ได้เบิ่งขอบมันบ่
แม่น
มันมีอัน ขอบ80กับขอบไอ้15มันขอบตัวใด
ข้อ80
โอ้ขอบ80มันบ่
แม่น
มันสิบ่ล้อรถไถพู้นบ่
โอ้ยคือนอนรถไถอะไรแม่โคกอะไรก็
บ่ โอ้มันเครื่องตัวใดเกาะ
ฮะ
มันเครื่องตัวใดเกาะ
เครื่องหยัง
บ่เครื่องตัวใดเกาะ123ว่าติ
แม่น
โอ้ย มันแพงมันต่อมันจัก70,000บ่ได้บ่
บ่ได้แล้ว
บ่ อืม
ไหววะ
โอ้ยบ่สู้ครับขอผ่านก่อนได้บ่มันแพงหาคันใหม่ซะ
โอเคโอเค
ถ้า70,000สู้อยู่ต่อเพิ่นจัก70,000นี่ล่ะ
โอเคโอเค
โอเคโอเคเอา